สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม FC แฟนช่องนะครับแฟนเพจนะครับท่านที่เข้ามารับชมทางช่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทั้งเพจ Facebook บ่าวอีสานทิดแก่นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางคลิปแรก เพราะว่าแอดยังบ่ทันได้ออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆเนาะ ครับงวดที่ผ่านมา ย้อนไปจักหน่อยหนึงนะครับ เรื่องราวของตัวเลขลับอิสราเอลนะครับเพิ่นถือมา6งวดนะครับงวดที่ผ่านมางวดที่ 7 ไม่เข้านะครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
งวดที่ผ่านมางวดที่ 7 ไม่เข้านะครับ นี่แหละครับแอดแจ้งได้บอกว่าตัวเลขทุกตัวนะครับ มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับ จะเข้าติดต่อกัน ไปตลอดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วก็บางทีบางเทื่อนะครับ ตัวเลขที่ไม่เคยเข้าก็อาจจะเข้า ก็ได้จังหวัดที่ผ่านมาเนาะ ก็ สายลับ เขมรเนาะรับสายเขมรนี่ก็เพิ่นเข้ามาหลายงวดคือกันนะครับ แล้วก็ งวดที่ผ่านมาเพิ่นก็เข้า3ตัวนะครับ3ตัวโต๊ดนะครับ ของ รับสายเขมรเนาะเพิ่นก็เข้า ก็ถือว่าเขาติดต่อกันตั้งแต่นำเสนอไปนี่2งวดนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเพิ่นก็บอกว่าเข้ามาแล้ว3งวดนะครับ แล้วก็งวดที่4ก็เข้าเข้า ก็เข้าว่าซั่นก็เข้า92นะครับงวดที่ผ่านมาเข้า3ตัวเลย3ตัวบนนะครับแต่ เพิ่นให้462นะครับ มันออก2246เนาะ แต่ถือว่า ของเพิ่นก็เดินดีเริ่มจะเดินดีอีกที่หลายๆคนก็อาจจะ รอติดตามงวดต่อไปเนาะ จังใดแอดก็จะตามให้เพราะว่า รับสายเขมรนี่เป็นอยู่ทีมงานเดียวกันนะครับจังใดก็ได้ตัวเลขมาก็ต้องได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าอ่ะ ที่นี่สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สิบ่เว้าหยังหลายก็เว้าคร่าวๆให้พี่น้องฟังเนาะบางเทื่อก็สิไปปักหลักปักใจว่า อันนี้เคยถูกมันต้องถูกนะครับ อันนี้เว้าเตือนสตินะครับให้คิดนะครับ เพราะว่าทั้งช่องนำเสนอให้ก็ย้ำอยู่ตลอดเวลา ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดนะครับอ่ะบ่เว้าหลายแล้วพอแล้ว มาดูตารางปู่ ที่บ่ต้องไปรอหยังไม่ต้องมีที่มาไม่ต้องรอที่ไปนี่หยังละเพราะว่า ทั้งหมด7วันน่ะอยู่กับแอดมินอยู่แล้ว ซึ่งแอดเคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับ หวยออกปุ๊บ ถ้าฮู้ว่างวดต่อไปออกวันไหน ให้เอาตารางวันนั้นขึ้นมาดู นี่มันจะมีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์อาทิตย์ถึงวันเสาร์เนาะ นี่มีครบ7วันนะครับ อยู่กับแอดมิน เข้าทุกงวดนะครับ แต่แอดมินจับบ่ถือแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าบอกว่า ให้แบบนี้ใครก็ให้ได้มีคนคอมเมนต์เนาะตัวเลขมันเยอะแมนอยู่ครับ ออกวันไหนให้ดูวันนั้นเนี่ยมันมี24คู่ครับ ถ้าเอาทั้งเบิดแอดก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่า มันไม่คุ้มนะครับ แต่อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ให้เสี่ยงโชค ให้เสี่ยงดวงเจ้าของเองนะครับ ซึ่งแอดมินจะให้เบิ่งทุกงวดนะครับ ถ้าออกวันจันทร์ก็ดูวันจันทร์นะครับ จังงวดที่ออก 06 กับ 92 เนาะ 06 กับ 92 นี่งวดวันที่ 16 มิถุนายนเนี่ย เอาใกล้ๆกันนี่ละ บ่ต้องไปย้อนหลังไปก็นั่น ย้อนหลังไปก็นั่น กลับไปเบิ่งสถิติเอา ถืกทุกงวดนะครับ ถืกทุกงวด แต่สิเลือกถืกบ่แค่นั้นเอง นี่ครับ งวดที่ออก นี่ครับ แอดมินจับให้ถืกเนาะ จับให้ถืกก็ถือว่าโชคดีไป แต่ตัวเลขเนี่ยมันมี 92 ก็มีนะครับ ในวันจันทร์นะครับ มันออกวันจันทร์นี่ ออกวันจันทร์ ดูวันจันทร์ นี่ครับ นี่เนาะ ไอ้เบิ่งสถิติเขา บางคนเข้ามาเบิ่งใหม่อาจจะบ่เคยฮู้เรื่องราวของตารางปู่ ปู่นี่เพิ่นมรณภาพไปแล้วนะครับ ประมาณ 2 ปีกว่า 3 ปีแล้วล่ะ เพิ่นให้ตารางนี้ไว้นะครับ ทีนี้มาเบิ่งงวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาแอดจับให้บ่ถืกนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็ได้เบิ่ง 24 ตัว หวยออกวันอังคารเนาะ งวดที่ผ่านมา นี่วันอังคาร นี่วันอังคารเนาะ เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่ง นี่วันอังคารเนาะ เที่ยวนี้ตัววิ่งก็บ่หลุดคือเก่า เข้า 4 คือเก่า เพิ่นให้ 4 กับ 3 มา แต่ว่าตัวเด่นๆคือ 4 เนาะ ก็เข้า 4 แต่ว่าจับคู่นี่แอดมินจับให้บ่ถืกนะครับ แอดมินไปจับ 49 กับ นี่ แอดมินไปจับตัวนี้นะครับ แอดมินไปจับ 49 นี่จับให้สี่หางเนาะ แต่ว่าตัววิ่งนี่ยังเข้าเหมือนเดิมนะครับ จั่งงวดที่แล้ว งวด 16 มิถุนากะให้ 6 กับ 2 นะครับ ตัววิ่งนี่เข้าทั้งสองตัว ทั้ง 6 ทั้ง 2 แล้วก็แอดมินจับคู่ให้ถืกอีกนะครับ อันนี้ผ่านไปแล้วเนาะ บ่ต้องเบิ่ง อันนี้อธิบายสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ ผู้ที่ฮู้เรื่องราวแล้วก็สิว่าพูดมากเนาะ ทีนี้มาดูงวดนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูงวดนี้ หวยออก เดี๋ยว ลืม นี่ งวดว่างหันออกวันอังคารเนาะ ออกวันอังคาร นี่ครับ เข้าตัวนี้ครับ ตรงๆ 46 แต่แอดมินบ่ได้จับ แอดมินไปจับเอา 49 แต่ว่าตอนถ่ายคลิปก็ทีมงานก็ถามอยู่ว่าทำไมไม่เอา 46 ด้วย ก็บ่ได้จับให้นะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าถูกไหม ตารางนี้ยังถูกอยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็งวดต่อไปออกวันพุธนะครับ ออกวันพุธ ให้พี่น้องเบิ่งก่อนเลย นี่ ออกวันพุธ แคปได้แคปไว้ จับเอาเองเลยนะครับ จับเอาเองเลย บ่แม่นเอาเบิดเด้ ให้เลือกเอาในนี่ครับ แต่ถ้าตามหลักของแอดมินแล้วเนี่ย แอดมินจะจับเอาตามตัวนี้เนาะ ให้ติด 9 กับติด 4 เอาไว้นะครับ อยู่ในนี่อันใดบ่มี 4 บ่มี 9 แอดจะบ่เอานะครับ เป็นวิธีคัดอีกแบบหนึ่งนะครับ แล้วแอดมินก็จะเอาไปเทียบกับสูตรอื่นๆที่มีอยู่นะครับ เอามาผสมผสานกันเบิ่งว่าตัวไหนมันเหมือนกันเยอะที่สุดนะครับ สูตรไหนมันเหมือนกันเยอะที่สุด ที่มันมีอยู่ในนี่ แอดถึงจะเลือกตัวนั้น ตอนนี้เลือกไว้แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ให้พี่น้อง ถ้าอยากเลือกเองนะครับ ก็แนะนำจังบอกเนาะ ให้ติด 6 กับติด 4 ไว้ ถ้า 16 จังซี่ก็ เอ้ย 1999 ครับ เว้าผิด ถ้าให้ติด 9 กับติด 4 ไว้ เว้าผิดจังซี่ตั๊ว เว้าไปเว้ามาก็หลงๆ ลืม ถ้า 16 จังซี่อะไม่น่าจะเอานะครับ 46 จังซี่ ออกไปแล้วก็บ่ต้องเอา ติด 4 อยู่ แต่ว่ามันออกไปแล้วนะครับ บ่ต้องเอา 92 จังซี่ 91 จังซี่ ออกไปแล้วไม่ต้องเอานะครับ วิธีคัด คัดง่ายๆ เดี๋ยวแอดจัดการให้เรียบร้อย แคปให้ยังล่ะบ่หั่น แคปเพื่อที่อยากจับเองเนาะ ส่วนแอดมินจับให้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวให้เบิ่ง เพราะว่าตอนนี้เขียนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง อันนี้ให้แคปนะครับ อันนี้งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 นี่ ตรงกับวันพุธนะครับ หวยออกวันพุธ แอดก็เลยเอาตารางวันพุธนี่ให้เบิ่ง หลายๆ คนเพิ่นบอกว่าอยากดูทั้ง 7 วัน แอดเคยลงคลิปให้เบิ่งแล้วนะครับ 7 วัน ให้ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปหลังๆ แล้วก็ไปแคปเอานะครับ ให้ดูตั้งแต่วันอาทิตย์ยันวันเสาร์เลย อ่ะ ทีนี้มาสรุปตัวที่แอดมินคัดให้อยู่ในนี่แหละครับ อยู่ใน 24 ตัวว่างหันละ ของวันจันทร์นี่แหละ นี่ ถ้ามักตามแอดมินก็ลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่ง อันนี้แอดมินจะแยกให้บนล่างนะครับ เพราะว่ามีวิธีแยกอยู่ว่าตัวไหนน่าจะอยู่บน ตัวไหนน่าจะอยู่ล่างนะครับ แต่แอดก็บ่ได้ฟันธงการันตีนะครับ แต่นำเสนอเป็นเพียงแนวทาง เพราะว่าตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด คือจังว่าเนาะ บ่มีไผฮู้ว่ามันจะออกตัวใด บางคนเพิ่นก็บอกว่าแน่จริงทำไมไม่ให้ตัวเดียว มันบ่มีไผฮู้ขนาดนั้นหรอกครับ ถ้ามีไผฮู้ขนาดนั้นนี่บ่ต้องไปทำมาหากินอย่างอื่นหรอก ถ้าซื้อแต่หวย เดือนหนึ่งสองงวดนี่ โอ้ย แต่สองงวดนี่ก็รวยแล้ว <laughs> ถ้าคนคิดจังซั่นแสดงว่าหัวสมอง มันสมองเพิ่นอาจจะหน่อยแหน่จักหน่อยเนาะ ถ้าเพิ่นมั่นใจปานนั้น แต่ว่าเราให้เป็นแนวทางนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ วิเคราะห์ว่ามันน่าจะเป็นไปได้ก็จั่งค่อยให้เนาะ นี่ครับ วิ่ง 9 กับ 4 แต่แอดมินเน้นไปที่ 9 นะครับ เพราะว่าในตารางเนี่ยเพิ่นตีกรอบเลข 9 เนาะ ก็คืองวดบ่หันเพิ่นตีกรอบเลข 4 นะครับ อ่ะ ถ้าหรือว่าอยากเอาไปจับกับตัวอื่นที่บ่มีในนี่ ให้เอา 9 กับ 4 นี่ไปจับอันไหนก็ได้เนาะ นี่ ส่วนแอดมินจับให้ตามนี้เนาะ คือจะบ่ต้องอธิบาย นี่บนก็มีแค่นี้ครับ หลายๆ คนบอกว่าขอสามตัว แอดก็เลยเอานี่ละ เอามาใส่หลักร้อย เอา 4 มาใส่หลักร้อยซื่อๆ นี่ อ่ะ ก็จะเป็น 495 496 ส่วนสองตัวนี่ มันมีอยู่ในตารางเนาะ ก็แอดมินจับเอาตัวนี้ 95 กับ 96 อันนี้บน ส่วนล่างนะครับ ล่างแอดมินจับให้สี่หางเนาะ ก็จะเน้น 4 เป็นหลัก 4น่าจะมาล่าง อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะครับ เป็นการวิเคราะห์ ถ้ามักถ้าชอบจั่งค่อยเอาเนาะ บ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วผ่านๆนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวว่าสิเฮ็ดคลิปสั้นๆ แต่ว่าที่จริงอยากไลฟ์สด อยากนั่งคุยกับเอฟซีโดนๆนะครับ ผู้ที่เข้าใจ ผู้ที่บ่เข้าใจ เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิว่า ให้ก็ไม่ถูก อีหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มันบ่มีไผฮู้หรอกครับ บ่มีไผฮู้ ถ้าฮู้ปานนั้นบ่ต้องไปเฮ็ดทำมาหากินอาชีพอีหยังดอกครับ รอลงทุนอย่างเดียว เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ หม่องใดที่ว่าเลขเข้าหลายๆสถานที่เนาะ ในคลิปนี้แอดจะยังบ่เว้าถึง ก็จะไปตามให้นะครับ เข้าหลายหม่องอยู่คือกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตามให้นะครับ ส่วนแอดมินสามารถออกตัวเลขนี้ได้เลย เพราะว่าถ้าฮู้กำหนดว่าหวยออกวันไหนปุ๊บนี่ ให้ดูวันนั้นแค่นั้นแหละ มันก็เลยนำเสนอได้นะครับ จั่งใดก็ดีเป็นเพียงแนวทางนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ มักชอบจั่งค่อยเอา บ่มักบ่ชอบก็ผ่านๆ เบิ่งแล้วผ่านๆไปเนาะ หรือว่าบางคนบอกว่าให้ไม่ถูกเลย น่าเบื่อ เบื่อบ่ต้องมาคอมเมนต์บอกดอกครับ แค่เลื่อนผ่านไปเนาะ ก็บ่ต้องเบิ่ง ถ้าเบื่อก็ไม่ต้องดูนะครับ นำเสนอให้เฉพาะคนที่อยู่ในแนวทางเดียวกัน คนที่เข้าใจเท่านั้นนะครับ คนที่ไม่เข้าใจ ถ้าหัวสมองหน่อยก็ผ่าน โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น